สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับอีกครั้งนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Newholland นครราชสีมานะคะ รถไถนิวฮอลแลนด์รถไถคุณภาพ วันนี้มีรถมาลงเพิ่มสต็อกนะคะสองรุ่นนะคะสองรุ่นนี้ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ จะเป็นรถเล็กกับรถขนาดกลาง หรือว่าขนาดใหญ่ขึ้นไปก็คือรุ่น ที ที สี่จุดหกห้า นะคะ ด้านขวามือนะคะ แล้วก็ ที ที สองจุดห้าศูนย์ นะคะ จะเป็นน้องเล็กเลย จะเป็นน้องเล็กของ Newholland ค่ะ ตอนนี้เล็กสุดน่าจะเป็นรุ่นนี้นะคะ ในขนาดตัวเล็กนะ ขนาดของรถที่ตัวเล็กนะคะ เล็กสุดแต่แรงม้าเขาไม่เล็กนะจ๊ะทุกท่าน แรงม้าเขาคือ ห้าสิบ แรงนะคะ ด้านซ้ายมือก็คือ ที ที สองจุดห้าศูนย์ แต่ถ้าว่าในรุ่นที่แรงม้าเล็ก ของ Newholland ก็จะเป็นรุ่น ที ที สามจุดสี่ศูนย์ ตัวนั้นเขาจะ สามสิบเก้า แรงม้า แต่ตัวรถจะใหญ่กว่าเอ่อใหญ่กว่า ที ที สองจุดห้าศูนย์ เออหลายๆท่านก็จะงงงวยนิดนึงว่าอะไรทำไมแรงม้า เอ่อน้อย แต่ว่าตัวรถใหญ่ แต่อันนี้แรงม้าเยอะ แต่ทำไมตัวรถเล็ก เออ ประมาณนั้นค่ะ ก็ Newholland เขาออกแบบมาให้ตรงจุดประสงค์ของการใช้งาน เอ่อของชาวเกษตรกรนะคะ อย่างเช่นตัว มาตัวแรกเลยนะคะ ที ที สองจุดห้าศูนย์ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อที่จะเหมาะกับงานนานะคะ งานนางานลุยโคลนลุยหล่มลุยน้ำ เขาก็จะ save น้ำหนักตัวมาให้เบาค่ะ ตัวนี้น้ำหนักตัวรถก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลค่ะ เอ่อแล้วก็เหมาะกับงานที่ อเนกประสงค์เนาะ เข้าร่องเอ่อขุดมันอะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นเขตอีสานมีไร่มันสำปะหลังก็จะเข้าร่องขุดมันค่ะ ตัวรถก็จะแคบค่ะ เข้าร่องได้ประมาณนี้นะคะ แต่เขาเพิ่มมาก็คือตรงแรงม้าค่ะ เพื่อให้ ทำงานให้ดุดันมากขึ้นนะคะค่ะ ตอบโจทย์ เพื่อความรวดเร็วอะไรประมาณนั้นนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็จะบอกเหตุผลบอกกล่าวกันสักนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะเลือกรถให้ตรงกับงานเนาะค่ะ โอเคนะคะสำหรับด้านขวา ที ที สี่จุดหกห้า ตัวนี้นะคะ หกสิบห้า แรงม้านะคะ ตัวนี้เป็นตัวรถที่ใหญ่ขึ้นนะคะ คานหน้าก็เป็นคานตรงค่ะ ตรงนี้ก็เหมาะกับงานที่มัน ใหญ่ขึ้น งานไถ งานไถงานดันค่ะ ประมาณนี้นะคะ กลุ่มทำนาแห้ง แล้วทำไร่มันสำปะหลัง ทำไร่อ้อยค่ะ งานดันดินค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ที ที สี่จุดหกห้า ค่ะ ตัวนี้ หกสิบห้า แรงม้าเต็ม แล้วก็เป็นรถที่มีเทอร์โบนะคะ เทอร์โบแล้วก็ อินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ แต่เป็นรถสามสูบนะ ตัวนี้เขาจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ซีซีจ้ะ เอ่อ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ซีซี ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวรถจะใหญ่นะจ๊ะ ตัวนี้ค่ะ โอเคนะคะ ก็หลายท่านชมบอกว่าโอ้อยากได้ทั้งสองคันนั่นแหละประมาณนั้น จริงๆก็เหมาะนะคะ ถ้าซื้อทั้งสองคันนี้เลยค่ะ ซื้อทั้งสองคันนี้เลยก็คือเหมาะเอ่อในเรื่องตัวเล็กก็เอาไว้ในงานอเนกประสงค์ค่ะ ตัวใหญ่ก็เอาไว้งานไถงานไถงาน เอ่อดันอะไรประมาณนี้เนาะค่ะ เหมาะเลยแหละ ถ้าได้สองตัวนี้ไปควบคู่กันค่ะ ประมาณนี้นะคะ หรืออยากจะเอาตัวสักเจ็ดสิบห้าแรงก็ได้ค่ะ ประมาณนี้แล้วก็เอาตัวเล็กของ ที ที สองจุดห้าศูนย์ เข้าไปด้วยค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ จะให้เห็นด้านท้ายนะคะ ตรงนี้ค่ะ มาตรงด้านท้ายก็จะเปรียบเทียบกันเลยนะคะ ที ที สี่จุดหกห้า ตัวนี้น้ำหนักปลายยกเขาอยู่ สองพันห้าร้อย กิโลเนาะค่ะ ตรงนี้ก็จะอยู่ซ้ายมือค่ะ ตัวรถใหญ่นะคะ สองพันห้าร้อย กิโลหรือว่า สองจุดห้า ตัน แต่สำหรับตัว เอ่อเล็กนี้อยู่ที่ อยู่ที่เอ่อพันพันสามจ้ะประมาณนั้นนะคะพันสาม ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ รูสลักก็จะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ Cat one ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น Cat two จ้ะรูสลักตรงนี้นะคะอ่ะให้เห็นชมกันเต็มๆเนาะวันนี้มีรถมาลงสองคันก็พาชมกันนะคะ พาชมกันค่ะ เพื่อ เอ่อเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจในการเลือกรถทำงานเนาะค่ะ แต่ถ้าได้ทั้งสองคันนี้พี่อ้อยเนาะแนะนำว่าถ้าถ้าได้ทั้งสองคันนี้ โอ้เป็นอะไรที่สวยงามจริงๆ <laughs> ซื้อแพ็คคู่ได้นะจ๊ะซื้อแพ็คคู่ได้นะคะ ทุกท่านจ้ะ ซื้อแพ็คคู่ก็ได้เลยตอนนี้จัดโปรโมชั่นค่ะ ราคาไม่แรงสองคันนี้ก็น่าจะประมาณสักรวมแล้วก็ไม่ถึงสองล้านแล้วค่ะ แค่ล้านหน่อยๆจ้ะถ้าสองคันนะ ค่ะ ถ้าสองคัน เพราะว่าเอ่อคันแรกนี้อ่ะเดี๋ยวพี่อ้อยบอกกล่าวราคาเนาะค่ะขายของเลยดีกว่า ขายของเลยค่ะ ที ที สองจุดห้าศูนย์คันแรกตัวนี้ ราคาตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ตอนนี้พี่อ้อยไลฟ์สดอยู่ เอ่อเดือนพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะ เดือนพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ก็วันที่สิบสองค่ะ ที ที สองจุดห้าศูนย์ค่ะ ตัวนี้ตัวแรกเลยที่เห็นนี่คือ ราคาอยู่ที่หกแสนสี่หมื่นหกพัน หกแสนสี่หมื่นหกพัน แต่ว่าเราแถมอุปกรณ์สองชิ้นนะจ๊ะหนึ่งใบมีดดันดินสองผันไถ เอ่อข้างหลังนะคะ เลือกได้นะคะ จะเอาเป็นผานพวนห้าจานหกจานหรือผานบุกเบิกสามจานเลือกได้นะคะ อ่าสำหรับคันนู้นนะคะ สี่จุดหกห้า ค่ะ เก้าแสนหนึ่งหมื่นจ้ะ เก้าแสนหนึ่งหมื่น ก็แถมอุปกรณ์เหมือนกัน รวมแล้วก็เป็นเท่าไหร่ถ้าถ้าถ้าสองคัน เก้าแสนหนึ่ง เอ่อหนึ่งล้าน หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งประมาณหนึ่งล้าน เออก็แค่หนึ่งล้านห้าแสนหน่อยๆเองนะค่ะ <laughs> บอกแล้วว่าไม่ถึงสองล้านค่ะสองคันเนี่ยค่ะค่ะ อ่าเป็นอะไรที่ว่าโอ้จับต้องได้ค่ะ จับต้องได้สำหรับเกษตรกรไทยค่ะสำหรับเกษตรกรบ้านเราค่ะ ได้แน่นอนจ้ะโอเคค่ะ